สบายดีพี่น้องสบายดีบตัตกูตกทุกคนเด้อสมองสบอนที๋เข้ามารับชมส่องซาบุไลสวัสดีเอฟซีว่าฟังไทยฟังเราเลยอยู่ตามประเทศจีนดีตอนหักเราพี่น้องเนาะพี่น้องเกิดเหตุบกขาดขิดอีู่แล้วพี่น้องเอ <c oughs> ้ยสมาพพลดพี่โชคพึ่งน่ะได้ยังมาเบิดแสนไป มันบริมีเต็มไเท่าแบบนี้ทั้งดูเคยกับเป็นพี่น้องเลยดูเคยเป็นยังบไงจักเป็นอาการแบบซักไปจักเข็มมาเน,นี่นะเมื่อกี้เข็มหนึ่งคืเอเจ็บแถอะซักเข็มหนึ่งจะสียหยางบา่ได้ถึออย่าติงเออกระยามันแหง ยาบรรเทงยาอาโชดวโชพี่น้องด้วยพี่น้องเ้ยยังยิงเขียวน้ยพี่น้องหนมแป็นมเป็นกินปุริยาบุกินปุรียาเสนไปเสนอะไรเซนสะเก็ดพันกีเซน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกี่พี่น้องเกิดเหตุบวชขาดคิดอีกแี้วชงสายสิได้ส่งเมื่อบ้านและเมื่อี้อื่นนี่พี่น้องเลยบ่ได้อยูย่ดีๆเพราะว่าเป็นหันเป็นหนิ่งขึ้นมามาเถางหายเถึงห่องเจ็บเลยสักยากูณหลุดเมื่อยดิ คนนี้กับอดี้สุด,สดน้อย่าเป็นอย่าเป็นยังอีเดื่อุคนนี้กันดิแข็งแรงดีจ้ะน,นั่นโอ้ยวันนี้นางเสาคนเจ็บสิเป็นลมนอนนอนฝสาคนเจ็บอันนี้นักคนอันนี้กักขนป่วยเมื่อกี้นี่ไปสักยาหากักมาเบิดแสนปลายที่แท้นางกินข่าวอยู่ดีๆแล้วผัด เป็นพื้นขึ้นตามโตใช่เลยถือเค็มเดียวยุบเลยปะนี่เป็นเป็นตุ่มได้เปล่าเห็นบอกปกติว่าแพ่อาาเทลีก็คือว่าบริเพณนะเป็นนำยังเขาจะตรวจเลือดว่าเขาจะวัาได้ไ้ค่ะ ตัวเลื่อนตอานี้เลยพุ่มเพะพุ่มแพะพุ่มแพะพนะโหอยู่ท้องก็พออยู่ท้องโชว์เข้ามาโชว์เข้าไปเปิดปูมื่อแสนปลายกลายเป็นคนป่วยโดยที่บอกเด้ตั้งโตบูฮูโตยังเลยผ้าไม่ถาวรมามานอนเผาไม่ถาแรพ้นบัดตะคอกพัดเป็นเอาคนเดียวอืม ผ่าวกันเองบาดนี่เด้อพี่น้องเด้อไปซักยาหากลับมานี่น่ะนี่เบิ่งคะยานี่มันยาแก้แพ้บ่เบิ่งพี่น้องจักอีหยังเฮาก็บ่จักอกบ่ยกบ่ยกภาษาหยังเฮาก็บ่ฮู้บ่าดคิดบ่พอเจอสิได้มาเสียเงินมาซักยาพาไปถามมหาหมอมา มากินเขาข้าวกระเลาะพวันกินเขา,า,เา,เข,า,า,เาข้าวกระเลาะพวันคันพืน้นขึ้นเต็มตัวแผลปลาทูบ่จ๊ะจงใจกินปลาทูนะกัแผลแผลปลาทูโอ้ยอกินปลาทูตัวใหญ่ไรเลยแผลวะจั๊ก ะร่ต้องกินเด้อปะทูตัวนั้นเด้อไอคนอื่นกินเจ้นี่ยกะเจาจ้าคอมะจะว่าใด้ไหผ้าไหมแถ้ายมาบ่ผยมากตัวเป็อือผ้าไหม่ถาคอยมากขอาก็เริ่มมมักเป็นขอก็เริมมาบ่บังเอิญเลย เนสุยังขันยุกยังขันมันเป็นตามอากาศภูมิแพ้ผื่นขึ้นตามโตไปกวดเลือดเข้ามาได้ไหมสะเเลือดจ้างเลือดเนี้ยเลือดยั้งมีแต่ภูมิแพ้อย่างเดียว เย oh ื look really ่อเคียดอยู่ครับเจ้าเคียนอยู่หากัน้าเข้าบุจากภาษาได้เราอ่านภาษาบุฟินอ เอาภาษาภาษาดอกเลยสร้า uh. un <c oughs> <c oughs> ังกินเอาเป็นหุ่นหันูรงเจ้าอย่าไม่คอยเบิ่งดอกค่อยกวบเป็นดอกนี่ภาษาพี่น้องเลยกินข้าวเ้าก็ะเส็บเส็บดีๆเพราะว่าขั้นขั้นเป็นผื่นคือยังผื่นคือยังไงเที่ยวค่ะ เป็นเง้ขายผู้แพ้นะพี่น้องแพ้อากาศต้องใช้มืออื่นที่ได้สันส่งกระบาเลยล่ะต้องใช้สิไดส่งกระบาดอะแหละพี่น้องเอ้ยเรียนกงนอยากนอน สิบโมงเสียงเงินแสนสาวหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกีบไปนอนนอนได้ละสักยาเข็มหนึ่งยาแพงหนึ่งตัวจเลือดเบอร์ซีร้อยกว่าบาทพี่น้องอันนี้คือชิเป็นยาแก้เพะเนาะนจาก็เป็นยาแก้เพะ หักซากันไปหักซากันมาไม่ถาก็หล si ุดเคยเป็นแต่คืออัจจิกับบริเป็นนักปนี้คือฮะเงินเห็่วบ่มีแห้งกับเป็นโอ้ยเชเอาเงินในใส่น่อมาจ่ายค่ะหมอบัดนี้ ไปเปลี่ยนล่างข้งหน้ามันแหนะเสียขาหมอซะบ่เต็มพอดบ่โผ่ด้เฮ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบนวาสนาแนวเจ็บแนวเป็นนั่งอยู่ซื่อๆก็เป็นบัดญามันสิเป็นบ่ได้ยกินข้าวมยดใส่ยดใส่ล่ว่าเป็น ปวดโพเลยไอ้นี <rôle à déc> ่ส <gens> ักยาเค็มหนึ่งสักเจียวๆเลยเจ็บเจ็บพัดขาเป็นตามอากาศอากาศอะไรอย่างน้้นเรากาอากาศถือกัน โอ้ยอยากดรอดแ่แเลยพี่น้องตอนนี้กันเวลาสิบโมงด้วยสี่ทุ่มพี่น้องเลยพอเจอไอ้ผลือสินอนรับจีดดอกเพราะว่าเพอนกับเป็นคนไข้อนซักยาไปเข็บหนึ่งยากเก็บเ <c oughs> หรมาเผาไม่เท้าแต่ว่าลูกเคยเป็น บ่คั่นคั่นเต็มโตนเต็มโตมันเหมือนเหมือนคั่นแบบยุดบ่ย่อนเวลาเฮาก้าวๆแล้วมันเป็นเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วมันนันเขาจะว่าภูมิแพ้ว่าซะอืมแพ้กแพ้ซเนาะพี่น้องเนาะแพ้แพ้แพ้บนพอเจ ไปเจอเอาอันสนะมันแปรผลในค้านะเต็มอยู่โขั้นขนาดผักใส่ย,ยาเคนหนึ่งนะคืออยู่อีติง่งตากรสิรับเลยยาก,กุมไปแล้วพี่นอะเอากับกขาดขีดบขาดฟันมาเพิด์สิเป็นอยู่ดีดีเลยไรเสียเงิน ้ามันเก้ามันให้สิันคิดหน้าพอกันมาอยู่ที่เมียบทุกทุกคนนําโดยเงินไหลน้องทองมาเด้อพี่น้องเด้อจะจะเจ็บจนนซาบไลเด้อพี่น้องเด้อนางเผากันก็เจ็บก็จนกันอยู่นี่นจนสิบ่มีเงินซื้อจนสิบ่มีเงินจ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยใครใจดีใจบุญก็ฝากเงินมานาเสียข้ามอนเด้อพี่น้องห่ย มึมีเงินเสียค่ะหมอเดี๋ยวตอนนี้เป็นเป็นสองคนอีกเลยโอ้ยเหมื่อยพี่น้องไปเลยพี่น้องพอตโตลาพี่น้องลิดหน้าพอกันใหม่สวัสดี